ตอนนี้เราก็ลงมาจากบ้านแม่กำปองแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปเที่ยวเชียงรายกันต่อนะ ระหว่างเส้นทางที่ไปเชียงรายนะ เส้นอำเภอเวียงป่าเป้านะคะ ก็คือเขาจะทำทางเป็นระยะเลยนะคะ แล้วก็เวลาขับขี่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะ ก็เวลาตรงนี้ก็คือทำเวลาไม่ได้ช่วงเทศกาลนี้ต้องเผื่อเวลาไว้เลยแหละ เพราะว่ารถอาจจะต้องติดแน่ๆเลย เพราะว่ามัน ทำถนนค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ พอเราขับมาสักพักหนึ่งนะคะ ถนนก็คือสร้างเสร็จแล้วนะ ก็คือวิ่งสบายมากเลย ก็คือจะเป็นทั้งหมดกี่เลนวะเนี่ย ห้าเลนวะเนี่ย เออ ห้าเลนนะ วิ่งสวนสบายมากเนาะ ก็จะทำเวลาได้ ระยะทางที่เขาก่อสร้างก็อีกนิดเดียวนะ จะถึงเมืองเชียงใหม่แล้วอะค่ะ เออ ก็คือวิ่งสะดวกแหละ ก็จะเดินทางไปเชียงรายเนาะ แล้วเราก็มาแวะพักรถนะที่น้ำพุร้อนนะ ที่เห็นเป็นแบบเนี่ยเดือดทุกๆเนี่ยนะ ก็คือเป็นน้ำพุร้อนแม่ขจานนะคะ เนี่ย ก็จะมีของขายเยอะเลยนะคะ มีชา มีของโน่นนี่นั่นเยอะมากเลยอะ แต่เงียบเหงานะคะ ช่วงเนี้ยก็คือที่มันโควิดอะเนาะ ถึงรัฐบาลจะไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์แต่ว่าคนก็ออกมาท่องเที่ยวน้อยอะ เงียบเหงามากเลย ปกติตรงนี้จะรถจะจอดเยอะมากเลยนะ นี่น้ำพุร้อนนะคะ เดือดแบบ <laughs> ดูดิ <laughs> เดือดแบบ นี่อันนี้มีหลายบ่อมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกนะ ถนนฝั่งนู้นก็มีนะคะ เนี่ยมีหลายบ่อเลย ข้ามฝั่งไปอีกฝั่ง ก็เป็นของขายเนาะ เป็นจุดพักรถระหว่างทาง เงินต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็มีร้านขายกระเป๋าด้วยนะ แฮนด์เมด น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่ด้านหลังนะคะ ทางนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะเนาะ ให้เรานั่งเล่น เชียงรายนะคะ แล้วก็มาแวะร้านกาแฟนะ ชื่อร้านกาแฟหอมด่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟทานนะ ที่ อันนี้บรรยากาศในร้านนะคะ จะมีขนมเค้กด้วยนะ อืม อันนี้หลังร้านก็จะเป็นวิวทุ่งนานะ ถ้าช่วงที่แบบนา อันนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วอะถ้าช่วงที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวก็น่าจะสวยอยู่นะ เขียวๆเหลืองๆนะ แล้วก็มาแวะวัดแรกนะคะ ที่เชียงรายวัดร่องเสือเต้นนะคะ วัดร่องเสือเต้นนะ ค่ะ เป็นจิตรกรรมเนาะ สวยมากเลย เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่เขาแกะสลักเนาะ ที่ภายในวัดนะคะ จริงๆก็คือมีที่จอดรถในวัดอยู่นะ แต่ว่าเมื่อครู่เราก็จอดหน้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระเนาะบนโบสถ์นะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้พระนะคะ บนโบสถ์นะคะ สวยงามมากเลย ดูสิคะ นี่ สวยงามมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น เราถอดรองเท้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโบสถ์นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือวัดร่องเสือเต้นนะ สวยงามมากเลยอะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะก็จะมาไหว้พระตรงนี้นะคะ แล้วก็บทสวดเนาะ ก็ด้านใน อ๋อ ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะ เช็คอุณหภูมิก่อน
Normal temperature.
โอเค เข้าได้ โอ้สวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ด้านใน ด้านในโบสถ์นะคะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันนะคะ อันนี้ก็คือภายในโบสถ์นะคะ ดูจิตรกรรมเลยอะสวยมากเลยอะ ดูด้านบน นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ จะมีด้านหลังด้วยนะคะ เหมือนจะมีทางออกด้านหลัง อันนี้ทางออกด้านหลัง อ๋อ ทางออกด้านหลังก็จะเป็น เจดีย์ค่ะ นี่คือด้านหลังนะ อันนี้ด้านหลัง โอ้ สวยมากเลย เป็นเจดีย์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังทางหลังโบสถ์นะคะ สวยมากเลยค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะ ถ้าดอกไม้ธูปเทียนก็ไหว้ตรงนี้ได้เลย